สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดี เอ ไอ ด้วยค่ะนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศคือเก่าเด้อค่ะ FC นะคะบ่มีอหย่างเด้อค่ะ FC นะคะบ่มีอหย่างเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอหย่างเพราะว่า พี่พลอยก็เดี๋ยวอยากจะมาชี้แจงนะอยากมาบอกนะคะ FC นะคะอย่าแบบว่าบางคนนะคะ FC เฮาเนี่ยเข้าใจนะคะ FC เฮาเข้าใจนะคะว่าเอ๊ะคุณพลอยนะคะ มันคืออะไรอย่างนะนะเขาก็ถามตอนพลอยไล่ตัวเขาก็ถามมาแล้วก็ตอนที่ว่าหลังบ้านนะคะ FC ก็ถามมาหลายคนเนาะนะคะ คุณพลอยมันคืออะไรฮะที่ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วพี่พลอยก็บอกว่าเออนะคะใจเย็นๆนะคะตาผมหักกันแล้ว ใจเย็นๆพี่พลอยก็บอกว่าใจเย็นๆเนาะนะคะอย่าเตือไปฟังไข่นะคะ พวกมันนะคะ พวกมันพวกอ่าสองสามคนนั่นแหละเขากำลังจอบอยู่แต่ว่าช่อง YouTube ทุกช่องนะเขาก็บ่ยุ่งแล้วนะคะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาเนาะนะคะ FC นะคะ FC เนี่ยเข้าใจนะคะ เข้าใจพวกเฮานะคะ แต่ว่าคนนอกนะคะบอกกี่คนดอกที่ว่าบอกเข้าใจเฮาที่ว่าที่ค่อยสมนำนานะคะเมื่อวานนี้เรื่องเมื่อวานนี้นะคะ แบบว่า FC ก็ถามมาเอ๊ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเอ๊ะเรื่องมันเป็นยังไงอย่างประมาณนี้นะคะ แต่ว่า FC ทุกคนนะคะเข้าใจนะคะ แล้วคนเรานะคนในครอบครัวนะคะ พวกเขาคือว่า FC ทุกคนเป็นคนในครอบครัวของพวกเขานะคะ ช่อง YouTube ทุกช่องนะคะ ที่อยู่ในอ่าที่เชียร์น้องคำหลานะคะ ช่อง YouTube ทุกช่องที่เชียร์น้องคำหลาคือครอบครัวของพวกเขานะคะ FC ทุกท่านนะคะ เขาก็เตือครอบครัวของพวกเขา แต่ว่าเพิ่นน่ะจังได้แบบว่า เพิ่นข้องใจเนาะนะคะ เพิ่นก็อยากถามแดอ่ะพวกเขาก็ต้องตอบได้นะคะ แต่ว่าพวกมันนะคะสองสามคนนั่นน่ะนะคะ เขาบ่หวังดีนะคะ เขาจอบอยู่นะคะ ว่าเขาจะต้องการแล้วนะคะ มือนี้จะถล่มนะคะ มือนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะต้องถล่มแน่นอนนะคะ ค่อยฟังกันโอ้ยนะคะคนดูท้ายมันโมแมนค่ะนะคะ คนในครอบครัวเขาอ่ะมันก็มีแดน่ะจะคิดจะขวงกันจะคิดใจกันนะคะ คนในครอบครัวมันก็ทะเลาะกันแดเบิ้งผัวเมียก็ยังทะเลาะกันเลยนะคะ กินข้าวถ้วยเดียวกันนะคะ กินข้าวถ้วยเดียวกันยังมีการที่ว่าเออจังสันจังตีแต่มันบ่รุนแรงนะคะ เพราะว่าเพียงว่าตกคุยกันเท่านั้นนะคะ มันก็เข้าใจกันแล้วนะคะเมื่อวานนี้ก็เข้าใจอยู่นะคะ ว่า FC สงสัยเนาะนะคะเออก็สงสัยก็จริงนะคะ เพิ่นก็สงสัยนั่นแหละเฮาก็เฮาก็เฮาก็ยังสงสัยเลยพ้อยก็ยังสงสัยเลยแต่ว่าบ่เว้าอีหยังพ้อยก็ต้องขอเว้าว่าเดี๋ยวคุยหูเรื่องก่อนหนานะคะผลสุดท้ายมันบ่มีอีหยังเลยนะคะผลสุดท้ายนะคะบ่มีอีหยังเลยนะคะ คนในครอบครัวเขาคุยกันเข้าใจนะคะ เขาคุยกันเข้าใจเนาะนะคะ เขาคุยกันนี่ค่ะเขาคุยมันเป็นจังไดมันเป็นจังสันมันเป็นจังสี่อ้าวตัวอ่าต่อไปอย่าให้มันเป็นจังสันมันเป็นจังสี่ตัวต้องทำให้ถูกอย่างนี้อย่างประมาณนี้นะคะ อ่ามันก็ประมาณนั้นเนาะนะคะ อี พี ห้านะคะแต่ยังขายบัตรขายปีคือเก่านะคะ คือเก่าทุกอย่างบ่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ เราก็เราก็บ่ต้องเอาไปเว้าเด้อค่ะ มันพังกันแล้วมันถล่มกันแล้วมันอีหยังกันแล้วบ่แม่นก็เพียงแต่ว่าสงสัยเท่านั้นเนาะนะคะ พวกเขาเป็น FC พี่พลอยก็เป็น FC ของน้องคำหลาคือกัน พี่พลอยไม่ได้เป็นอีหยังเลยเป็นแค่ FC ค่ะนะคะ ถึงจะมีช่อง YouTube นะคะ พี่พลอยก็เป็น FC ของน้องคำหลาคือเก่านะคะ พี่พลอยก็ยังสงสัยเลยนะคะ เอ๊ะมันเป็นอีหยังมันเกิดขึ้นอีหยังอีหยังนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะต้องถามให้หูเรื่องคุยให้หูเรื่องประมาณนี้เนาะฟังก่อนก่อนที่เอาไปว่าคนอื่นประมาณนี้แม่นบอกค่ะนะคะ พี่พลอยก็สืบต่อไอ้หยังกันแบบว่าแม่นสืบต่อเราพยายามแบบคิดเราพยายามแบบเข้าไปเบิ่งตามแต่ละช่องแต่ละช่องเนาะพี่พลอยว่าบ่เห็นมีอย่างเปลี่ยนแปลงเลยคือเก่าทุกอย่างนะคะ มื้อนี้นะคะ ช่องคุณพิชิตช่องคุณเต้เขาก็ขายบัตรขายปีคือเก่าห่อเพลงให้กันคือเก่านะคะ แล้วที่นี่ก็ เชียร์น้องคือเก่าบ่เห็นที่อีหยังเกิดขึ้น มันพังกันแล้วอีหยังแล้วตอนนี้นะมันไปกันแล้วมันไปแล้วจังสันจังสี่จังสันมันคือความคิดเนาะความคิดของพวกเขานะคะ FC นะคะความคิดของพวกเขานะพี่พลอยยังคิดเลยนะคะแต่พี่พลอยบอกว่าจะต้องเอาไว้หูเรื่องต้องคุยให้หูเรื่องเนาะเพราะฉะนั้นเพราะหูเรื่องแล้วนะคะมันบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยปกติทุกอย่างค่ะนะคะ คนเราอะเนาะมันมีอย่างบางเทื่อความคิดนะอาจจะบ่ตรงกันก็ได้เนาะตัวก็ต้องถามกันคุยกันตัวเอ๊ะเรื่องจังสี่มันเป็นจังใดเอ๊ะจังสันมันเป็นจังใดมันเป็นจังใดไหนขอขอคำตอบแด่เขาก็คุยกันหูเรื่องนะคะเฮาพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ FC ของน้องลานะคะ ช่อง YouTube ทุกช่องนะคะ แล้วก็ FC ของน้องลาทุกคนนะคะ ทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน FC เนาะนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเขาเขาเว้ากันง่ายอ๋อมันแมนบอกโอ้จังสันเองจังสันเองจบ บ่มีอย่างเกิดขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสายสืบสายจอบสายทั้งหลายอย่าเอาไปเว้าเด้อเว้าก็เว้าให้มันถือแบบที่พวกเขาเว้านะเพราะใจบกุญอย่าไปเว้าแพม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 นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ช่องไหนเขาก็บอกเขาก็บอกเว้าแล้วนะคะ มีแต่พวกคุณน่ะนะนะคะ มีพวกคุณสองสามคนน่ะนะที่เอาไปเว้านะคะ เอาไปพิมพ์ขึ้นไปพิมพ์ขึ้นไปตามช่องนะคะ พิมพ์ขึ้นไปตามช่องนะคะ แต่เจ้าของช่องเขาจะอ่านแดหรือบ่อ่านแดกับบ่ฮู้นะคะ ถ้าเจ้าของช่องเขาอ่านนะคะแต่แล้วแต่เขาจะคิดนะคะ ถ้าเจ้าของช่องเขาบ่อ่านนะคะ คุณก็เกิด เหมือนกับแบบว่าช่องที่อยู่อังกฤษนะตามเข้าไปไปจะไปเม่นจังสันไปเม่นจังสี่เขาก็บ่อ่านซ้ำ เขาบ่เบิ่งคอมเมนต์ซ้ำเขาก็เฮ็ดงานของเขาไปนะคะ พวกคุณก็เป็นอย่างละที่นี่นะคะหน้าเจือนหน้าอีหยังกันนะคะ เออนะคะ เสียหน้าอ่า เอาตีเด้อนะคะ แล้วของพวกเขานะคะ กลุ่มของพวกเขาครอบครัวของพวกเขานะคะ ครอบครัวของพวกเขา FC ของพวกเขา ครอบครัวของพวกเขา YouTube ทุกช่องนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน คุณอย่ามาวุ่นวาย คุณบ่ต้องมาวุ่นวายเด้อนะคะ เอาไปเว้าก็เว้าให้ถือถ้าเว้าบ่ถือนะมันเข้าตัวคุณที่บอกให้ฮู้นะคะ เพราะว่าพวกเขาอยู่น้ำกัน พวกเขาฮู้เรื่องก็บอกแล้วนะว่าพ่อแม่ก็ยังพ่อแม่ก็ทะเลาะกันลูกเต้าทะเลาะกันนะกันผัวเมียนอนน้ำกันก็ยังทะเลาะกันเลยคำเว้าบ่ตรงกันแล้วโตก็มานั่งคุยกันโตก็มานั่งปรึกษากันมานั่งคุยกันตรงนี้ว่าเอออันนั้นมันเป็นอีหยังอันนี้มันเป็นอีหยังจังที่จะเอาที่บ่แบบนั้นบ่ได้เด้ออ่านะคะเฮาต้องคุยกันแบบนี้นะคะเราที่นี่พอจังน้อยอ๋อมันเป็นจังซี่เองเนาะอ๋ออ๋ออ๋อเป็นจังซี่เอง เฮาก็เข้าใจกัน ก็แค่นี้บ่มีหยังเกิดขึ้นนะคะอ่านะคะ FC เขาก็สงสัยสงสัยเขาเพิ่นก็เข้าใจแล้ว FC เฮาเฮฮาที่นี่นะคะสนุกสนานนะคะจองบัตรจองปี้ที่เก่า มาเจ้านี่นะคะแบบว่าลุงเต้เพิ่นไล่ตัวคุณพิชิตไล่ตัวก็ยังมีคนจองบัตรตั้งหลายคนนะคะจองบัตรตั้งหลายใบได้ตั้งหลายใบนะคะค่ะนะคะ อี พี ห้านะคะวันที่สามสิงหากันยังคือเก่าค่ะนะคะ FC นะคะบ่มีอีหยังเกิดขึ้นเด้อค่ะนะคะ FC เนาะนะคะเข้าใจกันพวกเขา FC เข้าใจกันพอฮักไม่ฮักน้องหลาเข้าใจกันนะคะอ่าพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะปีกลัวแล้วที่พวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกันน้ำกันเนาะนะคะพวกเขาเข้าใจกันนะคะเข้าใจแต่เด้อนะคะอย่าอย่าคิดหลายอย่านั่นหลายพวกที่ว่าแบบว่าอย่าไปเว้าน่ะนะคะเว้าให้ถือเด้อค่ะนะคะ FC นะคะใจกว้างๆหน่อยบ่ใช่ว่าจิจับผิดอยู่ตลอดเวลาจับผิดจังสั่นจังตีแล้วเอาไปเว้ามันบ่ถูกต้องค่ะนะคะ FC นะคะมันบ่ถูกต้องเด้อนะคะบอกก่อนนะคะมันบ่ถูกต้องบอกให้ฟังแค่นี้แหละนะคะ มันบ่ถูกต้องอย่าเอาไปเฮ็ดอย่าอย่าหาทำอย่าหายุ่งเรื่องชาวบ้านเขาให้แต่ครอบครัวเฮานะคะครอบครัวเฮานะคะ FC พวกเฮาครอบครัวเฮาพอฮักไม่ฮักเขาพวกเขาคุยกันได้พวกเขายุ่งกันได้พวกเขานี่เขาตรงแบบว่าเขายุ่งกันได้เพราะว่าพวกเขานี่พวกเขาคุยกัน FC น้องหลาพอฮักไม่ฮักน้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศคุยกัน อ่าเพราะฉะนั้นแล้วตกลงกันแล้วบ่มีอีหยัง คนอื่นอย่าไปเว้ากันแล้วกันเว้าก็เว้าให้ถือบ่เว้าว่าจะดีที่สุดอยู่ใครอยู่มันอย่ามาวุ่นวายหลายบอกแค่นี้แหละเนาะนะคะแหมมื้อนี้ก็จ้องจะโจมตีกันเลยนะคะจ้องจะโจมตีเพราะสุดท้ายบ่มีใครโจมตีก็เจ้าดอกมีแต่เจ้าน่ะที่เม่นขึ้นไปเท่านั้นนะคะแล้วเขาสิอ่านบ่บ่ฮู้เขาสิอ่านบ่เท่านั้นเพราะว่าเขาบ่ยุ่งแล้ว